วันนี้หน่องมีคนมาคุมนะคะ
อ่า
เออ
ผมมาคุมน้อง
อ่า
เออ อ่ะเริ่ม
พี่หน่องเลยจะไม่กล้าสนละน้อง
ครับ ครับผม
อ่ะ
วันนี้ใครคุมใคร
ใครคุมใครครับวันใหม่
เออ
หนูคุมค่ะ
โอ้ย เฮียบอยให้มาคุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
เอ้า
ต้องคุมพฤติกรรมยังไงบ้างเนี่ย
ก็มีคนละเรื่องคนละเรื่องจ้า
อ่ะพูดถึงเนาะการทำงานของวันใหม่
เออ เออ
ครับ
เรื่องนี้น้องมาเล่นซีรีส์แล้วเราเป็นพี่เรายังไงบ้างเรา
ครับ
เออ
ห่วงตรงไหนบ้างไหมคะ
ผมเคยดูเคยไปที่กองน้องตอนน้องนั้นสักประมาณกี่ขวบนะ5-6 ขวบใช่ไหม ตอนนั้นน่ะก็คือด้วยความที่เขาก็ยังเด็กมากแล้วเรื่องของการแสดงเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือแบบ ถ่ายละครอยู่นะอะไรอย่างนี้แต่ว่าณตอนเนี้ยเขาอายุจะ14แล้ว ผมก็มีแบบแอบไปดูที่กองบ้าง
อ่า
ก็เห็นว่า เขาเริ่มรู้แล้วว่าการแสดงมันคืออะไร การเข้าบทบาทมันคืออะไร ก็เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ
แสดงว่าเห็นความเก่งของน้องสาวแล้วสู้พี่ๆได้เลยถูกไหม
ใช่อ่ะ
แน่นอนค่ะ
โอ้ย
ไหนโมที่เรายังไงแสดง
โมสิ
ก็แบบคือ สุดยอดมากเลยค่ะแบบ
อ่ะพี่เฮียถอยแล้ว
ไม่อยากจะโมเยอะอะค่ะ
เอออ่ะโมเลยลูกโมเลยลูกเออ
ก็แบบเล่นได้เล่นได้เลย
อ่า
เออ
ก็
ก็คือน้ำตาสั่งได้
น้ำตาสั่งได้ค่ะแบบตาม
อ่า
MV ที่เล่นเลยค่ะตอนนั้นน้ำตาสั่งได้
ผมออกมาได้ไหมเนี่ย
ก็คือตีบทแตกใช่ไหม
ผมยังต้องอยู่ไหม
เออ
เรียกว่าตีบทแตกใช่ไหมลูก
ตีบทแตกค่ะ
ให้เคยถามเฮียไปว่าให้คะแนนการแสดงหนูถ้าเต็ม10เฮียให้เท่าไหร่เอาเฮียหน่องก่อน
เออ
ไปถามเฮียไหม
ยังไม่เคยถาม
อ่ะลองถามดูลองถาม
ถามสิเต็ม10เฮียให้เท่าไหร่อ่ะ
ก็
เออ
ถ้าต้องพูดกันออกสื่อ
ใช่ใช่
มันก็ต้องดูดีหน่อย
ใช่ เออเราก็เลยให้
ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่าง
สิบ เออ
ที่บอกแหละว่าไปดูเขาที่กองแล้วเห็น
เออ
ผมก็ไปนั่งอยู่หน้ามอแหละไปนั่งดูว่าเขาเล่นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้น พอสมควรเลย
อ่า
ครับผมแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะแบบเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
เออ
นะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเก่งมากเรื่อยๆครับผม
เออ มีอะไรเออ
พอได้ลองทำแล้วชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะรู้สึกว่า เนี่ยแหละค่ะอาชีพในฝัน
ว้าว
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบชอบตรงเนี้ยที่ของเราลูก
ก็รู้สึกว่ามันเข้ากับตัวเราดีค่ะได้ลองอะไรใหม่ๆได้เข้าไปเป็นเหมือนแบบชีวิตอีกคนนึงของเราด้วยใช่ค่ะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นเราตั้งใจในอนาคตแบบเข้าวงการเต็มตัวแน่นอน
แน่นอนค่ะ
เฮียไฟเขียวใช่ไหมคะถามเฮียยัง
ไปเที่ยวค่ะ support ค่ะ
อ๋อ
เออ
ใช่ทุก
แกบอกว่าอะไรก็ได้ support หมด
เออ
คือจริงๆการที่เราเข้ามา ในวงการเขาพวกเฮียแบบผลักดันแบบเฮ้ยอยากให้ทำหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราชอบตัวเรา
เออ
เออส่วนใหญ่เฮียก็จะถ้าหนูชอบเขาก็จะผลักดันเต็มที่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชอบอันไหนชอบเล่นดนตรีชอบเล่นกีฬาหรือชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบผลักดันเขาอย่างเช่นเรื่องนี้เขาก็มีเปิด cast เราก็ให้เขามา cast
เออ
ใช่
ก็คือไม่ได้เพราะว่าเป็นน้องเฮียน้องเฮียบอยเฮียพัด
cast ปกติครับใช่ต้อง cast ครับ
แคทปกติเลยค่ะ
ครับผม
ยืนยันไม่ได้เส้นเฮียไม่ใช่เส้นเฮียเลย
โอ้แน่นอนว่าไม่ค่ะ
ความสามารถล้วนๆนะความสามารถล้วนๆแสดงว่าเฮียทั้งสามคนก็แบบแล้วแต่น้องใช่ไหมคะเลือกเส้นทาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
ไหนเรา support หมดเลย
ถูกต้องถูกต้องครับถ้ามันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือเป็น ในแนวทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่ครับ
อ่า
แล้วมีแบบขอบเขตให้น้องไหมแบบไม่ให้กระทบเรียนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อถูกต้องถูกต้องอย่างเช่นอันเนี้ยเขาจะมีถ่ายคิวพระศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ก็จะแจ้งทางกองเอาไว้ก่อนแล้วว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆอ่ะ ขอแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะแบบไม่อยากให้ขาดเรียนไม่อยากไปกระทบของน้องด้วยแต่ว่ามันจะมีช่วงบางจุดที่แบบปิดเทอมหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคก็ให้คิวกองเต็มที่ครับ
อืม จริงๆพอน้องเริ่มเข้าวงการมันต้องแบบ
ถ้าโต มีห่วงอะไรไหม
มีอะไรที่ต้องแบบระวังห่วง
เพราะว่าพอเข้าวงการมันก็จะอีกมิติหนึ่งละ
เออ
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าเขาด้วยความที่เขาก็ได้เห็น ตามกองถ่ายอยู่แล้วบ้างเพราะว่าที่บ้านก็มีสตูเปิดอยู่เขาก็แบบอาจจะแบบได้มีโอกาสแวะเข้าไปดูบ้างเขาได้เห็นแหละว่ากองถ่ายเหมือนกับเขาได้สั่งสมมาตั้งแต่เขาเล็กๆครับผม
อ่า
โตขึ้นนี่เป็นนางเอกได้เลยใช่ไหมคะเฮีย ถามเฮียสิ
เฮียอย่ามองนาน เฮียมองวันใหม่นานมากเดี๋ยว
ก็ต้องดูเรียกว่า คือตอนเนี้ยถ้านะตอนเนี้ยผมยังไม่รู้หรอกแต่ว่าต้องดูในอนาคตที่แบบเริ่มโตขึ้นกว่านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ต้องสกรีนบทให้น้องไหม
อ่า
ว่าแบบเฮ้ย
ก็
บทไหนเหมาะ
เหมือนกับต้องมีการช่วยดูแหละว่าบทมันน่าสนใจหรือว่ามันมีอะไรแบบที่แบบไม่ถูกไม่ควรไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมาช่วยดู
การทำงานในวงการส่วนใหญ่แล้วเราแนะนำน้องเรื่องอะไรบ้างเพราะพี่ๆมีประสบการณ์มากกว่า
ตรงนี้เหรอก็จะมีเรื่องแบบเรื่องของการทำการบ้าน ใน
อ่านบท
การอ่านบทครับผมก็ต้องแบบคอยมา คอยบอกหรือว่าบางจุดที่ น้องอ่านแล้วไม่เข้าใจแล้วมาคุยกันได้
อ่า
ว่า
ต้องแบบเล่นยังไง
ตัวละครนี้เขาต้องการอะไรเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่น้องวันใหม่ขอคำแนะนำจากเฮีย
เฮียบอยค่ะส่วนใหญ่
เฮียบอย เออ
แล้วน้องเฮียพัดล่ะ
ก็เพราะว่าเฮียบอยมีประสบการณ์ที่สุด
ถูกต้องครับ
แล้วเฮีย แล้ว
อายุ
แล้วเฮียบอยบอกว่าอะไรบ้างเฮียบอย
เฮียบอยก็จะช่วยหลายอย่างเลยค่ะเรื่องการแบบ จุดโฟกัสต้องการแบบว่าต้องพูดเสียงประมาณยังไงต้อง
อ่า อ่า
acting เยอะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าช่วย
แล้วเวลาคุยกับเฮียหน่องเราขอคำปรึกษาด้านไหนเป็นพิเศษ
โอ้
โอ้โห
คำถามไม่น่าถามผมโดนเลยนะ ใช่ไหมข้ามข้ามข้าม
ไม่ก็ พี่จะได้แบบ support ด้านไหนกันบ้างอะไรแบบนี้ไงเฮียพัดเรื่องนี้เฮียหน่องเรื่องนี้อะไร
ส่วนใหญ่เฮียหน่องดูแล
แค่มองส่วนใหญ่ก็จะดูแบบ
แบบนี้
overall ค่ะก็
อ๋อ
อ่า
รวม
ดูโดยรวมใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะฝากติดตามเนาะซีรีส์ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ครับผม
ๆค่ะ
อ่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้น
ครับ
เรื่องที่บอกน้องวันใหม่เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขออนุญาตถามเลยว่าแบบตัวเป็นยังไงบ้างคะเห็นข่าวแล้วรู้สึกไงบ้าง
ครับ ก็ พี่ๆเห็นว่าเปลี่ยนหรือเปล่าครับ เขาก็เหมือนเดิม
อืม
ก็คือแค่โตขึ้น
สูงขึ้น
สูงขึ้น
<laughs> สวยขึ้นด้วย
สวยขึ้นด้วย
แน่นอนอันนี้แน่นอน
นะครับ
เฮียห่วงขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้อย่างยิ่งเลยค่ะ
ก็คือเท่าที่เห็น ก็คือจะมีเรื่องของการพูดคะพูดขาอะไรอย่างนี้อาจจะแบบมีการตกไป แต่ว่ามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวันนั้น นะครับก็ถ้าเกิดว่าใช่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวันนั้น มันไม่ใช่แบบทั้งวันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าไปทำให้ ใครแบบ รู้สึกไม่สบายใจก็ต้องขอโทษด้วยครับ
แต่ก็คือช็อตวันนั้นที่มันเกิดประเด็นขึ้นอะนะคือเรื่องแบบน้องไม่ไหวเหมือนเดิมน้องไม่คุ้มค่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม ครับ
ใช่ตอนที่เราเจอคอมเมนต์แบบนี้เป็นพี่ๆเขาพี่ๆในบ้านเครียดไหมเครียดกันไหม
ก็จริงๆผมไม่นะ จริงๆผมไม่ผมคือบางทีอ่ะผมก็ปล่อยผ่าน แล้วมันมีบางทีก็แบบอยากไปตอบกลับว่าตอบความจริงที่เกิดขึ้นน่ะ ว่ามันคืออะไรแต่ผมก็
ปล่อยผ่านดีกว่า
ปล่อยผ่านดีกว่าอย่างเช่นว่ามันยังมีเรื่องที่แบบวันนั้นผมลงคลิปอันนึง
หนูร้องเพลง
ที่น้องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มันจะ เม้นประมาณว่า
เหมือน
สีผิวน้องเปลี่ยนไปนะ เฮียดูแลไม่เหมือนตอนแม่อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคลิปไอเนี้ย
คือตอนที่แม่อยู่คือหลายปีที่แล้ว
มันก็คือ ประมาณ5 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าตอบยังไงผมก็เอ๊ะ
เออ
แล้วแม่ดูแลไม่ดีเท่าแม่หรอหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมก็ต้อง
เออเออ
ซึ่งมันจะมีเม้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะบางทีผมก็ต้องแบบอ่านแล้วก็ปล่อยผ่านไปหรือไม่ก็ไม่อ่าน
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกอีกทีนึงว่าถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจต้องขอโทษด้วยครับผม
เออ
แต่ว่าตัวน้องเอง
ครับ
ใหม่รับผ่าน
วันใหม่เห็น
จริงๆ จริงๆวันใหม่ก็จะไม่ค่อยเห็นครับ
ไม่ได้เข้าไปอ่านค่ะไม่ได้
ใช่ครับ
แสดงว่าเราค่อนข้างที่จะเลือก
พอรู้ พอทราบเรื่องเนี้ยค่ะหนูมีเครียดหรือมีนอยบ้างไหมลูก
ไม่ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นปกติ
อ่า
ก็เป็นปกติขอ
นักแสดงส่วนใหญ่
งโซเชียลด้วยครับ
อ่า
หรือว่าเรามีแบบภูมิคุ้มกันเกี่ยวกับโซเชียลมากพอสมควร
จริงๆมันก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้างก็มีแล้วแต่ละแต่ว่าจริงมันก็อยู่ที่ว่าเรา ให้ความสำคัญกับตรงนั้นมากแค่ไหนครับ
ใหม่ลูก
ค่ะ
มีภูมิคุ้มกันกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
กับโซเชียลแบบคำวิจารณ์ต่างๆอะไรเงี้ยลูกเวลาเจอ
อ๋อ ก็รู้สึกว่าเอาคำวิจารณ์มาปรับดีกว่าค่ะใช
เออ เห็นไหม่ ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าอันไหนมันไม่จริงก็ปล่อยผ่านไป
ใช่
แสดงว่าเราก็มองบวกเนาะเพราะว่าเรามันเลี่ยงไม่ได้เนาะยังไงเป็น
ใช่ใช่ ใช่
เออเรียกไม่ได้ใช่ใช่ใช่
เรื่องที่เราต้องเจอ อ่า
เลี่ยงไม่ได้ค่ะ
อ่า
มันเคยมีตอนนู้น
เออ
ใช่มันเคยมีตอนนู้น
อ่า
ที่ตอบกลับไปก็คือมันเจอแบบเยอะมากจนผมก็ไม่รู้ผมก็เลยแบบตอบเล่นๆกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ซ้อมซ้อมซ้อมเข้าวงการเต็มตัวต้องเจอ
ครับ
ใช่ใช่อันนี้คือการฝึกซ้อมค่ะเป็นการซ้อมใช่
เออซ้อมก่อนเนาะเออ อีกหน่อยเจออะไรมาหนูตอบได้เองเลยลูก
ตอบได้ค่ะ
เก่ง
พอน้องแบบไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเรื่องนี้เราสบายใจขึ้นไหม
เออ
ไม่ม
คะในฐานะเป็นพี่อ่ะ
เออี
จริงๆก็คือมัน อย่างที่บอกแหละว่าเขาไม่ได้มาเห็นเรา24ชั่วโมงเราก็รู้ว่าความจริงมันคืออะไร
อ่า
เราก็แค่อ่านแล้วเราก็ปล่อยผ่านไปเพราะว่าคนจะเม้นเขาก็มีสิทธิ์เม้นของเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้ผิดหรอก
อืม อ่า
ครับผม
อ่า
เราอยากพูดอะไรไหมเพราะบางทีการเห็นช็อตสั้นๆบางทีมันก็กลายเป็นว่าเป็นประเด็นกระทบถึงครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อก็นั่นแหละก็คือเหมือนกับ
ค่ะ
ไม่อยากพูดอะไรก็คือขอโทษเขา
อ่า
นะครับถ้าเกิดทำให้คนอื่นไม่สบายใจแค่นั้นเอง
อ่า โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
คุณค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
โอเคเอา
ค่ะ
คะ
ถ่ายรูปลูก
ถ่ายรูป